ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับในวันที่สามกุมภาพันธ์ และเพื่อทุกท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทุกๆวันของผมผมจะนำข้อมูลข่าวสารและความรู้ต่างๆมาให้ท่านฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ เรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันก่อนวันที่สามกุมภาพันธ์เราก็จะเห็นว่าในวันนี้ท้องฟ้าส่วนใหญ่ค่อนข้างปลอดโปร่งอาจจะมีเมฆเข้ามาบ้างเล็กน้อยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่รวมๆแล้วท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เกิดมาจากแอนตี้ไซโคลนิกในพื้นที่อ่าวเบงกอลและประเทศอินเดียเป็นตัวการที่กดให้อากาศในพื้นที่ประเทศไทยเราจมตัวเมื่ออากาศจมตัวแล้วโอกาสที่เมฆมันจะกลั่นตัวเป็นน้ำและเป็นฝนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับรวมถึงเจ้าแอนตี้ไซโคลนิกนั้นมันก็เป็นตัวการที่นำความเย็นจากฮิมาลัยดึงลงมาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยทำให้ในตอนเช้ามีอากาศเย็นโดยทั่วไป สำหรับตอนกลางวันเราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากมันจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางทำให้ในวันที่สามกุมภาพันธ์ตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปสำหรับสถานการณ์ฝนเราต้องบอกกับทุกๆคนนะครับว่าโอกาสการเกิดฝนในช่วงนี้เนี่ยน้อยมากๆเนื่องจากมีแอนตี้ไซโคลนิกเข้ามาปกคลุมกดให้อากาศนั้นจมตัว ส่วนตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์จนถึงห้ากุมภาพันธ์ เป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องหลายๆคนที่ต้องการสัมผัสกับอากาศเย็นเพราะเราดูจากเส้นความกดอากาศจากแผนที่อากาศเราก็จะเห็นว่าในวันที่สี่กุมภาพันธ์เริ่มจะมีเส้น หนึ่งพันสิบสี่ เส้น หนึ่งพันสิบหก เส้น หนึ่งพันสิบแปด ชิดกันและลงมาในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเราสังเกตจากการกระโชกของลมเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าในพื้นที่ทะเลจีนใต้ก็มีลมกระโชกแรงมากๆรวมถึงลมกระโชกแรงก็จะเข้ามาในพื้นที่ภาคอีสานด้วยในคืนของวันนี้ซึ่งต้องระวังนะครับพี่น้องทางภาคอีสานในวันที่สามกุมภาพันธ์หลังจากสามทุ่มเป็นต้นไปลมจะกระโชกแรงมากขึ้น โดยในวันที่สี่จนถึงห้ากุมภาพันธ์หลายพื้นที่ก็จะมีอุณหภูมิลดลงโดยพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยจะมีอากาศเย็นมากที่สุดอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสสำหรับภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่ง องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ในวันที่ สี่ และ ห้า กุมภาพันธ์ โอกาสการเกิดฝนก็จะกลับมาเนื่องจากลมตะวันออกเฉียงเหนือมีการปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้มากยิ่งขึ้นทำให้ภาคใต้มีโอกาสมีฝนนั่นเองนะครับ ซึ่งมวลอากาศเย็นชุดนี้เขาจะมาเพียง สอง วัน สี่ และ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนตั้งแต่วันที่ หก ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยเรามันก็อ่อนกำลังลงไป แล้วความกดอากาศต่ำเป็นอากาศชื้นมันจะขึ้นมาปกคลุมในบ้านเรา ดังนั้นนะครับตอนกลางวันอากาศก็จะกลับมาร้อนในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลาง พื้นที่ภาคตะวันออก และพื้นที่ภาคอีสาน สำหรับตอนเช้าก็ยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไป เพราะว่าลมฝ่ายตะวันตกก็ยังคงนำความเย็นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง สำหรับเรื่องของฝนลดลงในหลายพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ แต่ข่าวดีมากไปกว่านั้นในวันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หลายพื้นที่ต้องระวัง เนื่องจากมวลอากาศเย็นชุดใหม่เขาจะลงมาปกคลุม แต่เป็นมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ดังนั้นเราต้องติดตามนะครับว่ามวลอากาศเย็นดังกล่าวจะเข้ามาแล้วมีบทบาททำให้อากาศบ้านเราแปรปรวนหรือเปล่า เพราะมวลอากาศเย็นส่วนใหญ่เราดูจากเส้นความกดอากาศเขาลงสู่ทะเลจีนใต้ ส่งผลให้ลมตะวันออกกับลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมไทยมากขึ้น ในช่วงกลางเดือนนี้สภาพอากาศบ้านเราจะแปรปรวนอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป สำหรับเรื่องของฝนในพื้นที่ภาคใต้หลังจากวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ก็มีโอกาสมีฝนตกบ้างเล็กน้อย สวัสดีครับ